สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel แม่ซิมอนเอาบรรยากาศกินเค้กก่อนสิเดินทางไปประเทศเยอรมันมาให้เบิ่งเด้อจ้า เด็กๆก็กินเค้กหน้าช็อกโกแลตพุ่น สนุกสนานคัก อารมณ์ดี เบิ่งการ์ตูนไปพร้อม เล่นเกมไปพร้อมพี่น้อง มาเด้อกินเค้กแซ่บๆกับซิมอนคำใหญ่ๆโตๆแซ่บคักพุ่น ความสุข กินเสร็จแล้วก็สิออกเดินทางไปพักอยู่โรงแรมประเทศเยอรมันต่อพี่น้อง แม่ซิมอนก็ถ่ายบรรยากาศชีวิตประจำวันสองแสบพุ่นจักกะการ์ตูนจักกะเกมอีหยังดอกกินพร้อมตากะสั่นทะเลอยู่กับแนวเดียว ซีมอนพุ่น <laughs> ดุกดักดุกดัก <laughs> มาโดกินเค้กพี่น้อง เค้กช็อกโกแลตยั่วๆครับ มีใส่อันไหนแอปเปิลผสม เจ้าของอันบ้านเช่าเพิ่นเฮ็ดมาให้เด็กน้อยกิน แม่ซิมอนเฮ็ดเค้กบ่เป็นเด้อจ้าเฮ็ดแต่อาหาร อาหารไทยอาหารฝรั่งเฮ็ดแต่ร้านอาหารไทยอาหารฝรั่งก็เลยเฮ็ดเป็นแต่ขนมเค้กแม่ซิมอนเฮ็ดบ่เป็นเลยบ่เคยได้เรียนรู้จักเที่ยก็เลยเฮ็ดบ่เป็น <laughs> กินเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปเยอรมันน้องบรรยากาศ ท้องฟ้าแจ่มใสอองตอง วิวสวยๆงามๆรอริมน้ำข้างๆภูเขาที่ราบ แม่ซิมอนให้เบิ่งวิวบรรยากาศงามๆสวยๆ เห็นงามดีก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องได้ชม ก่อนสิไปถึงอันโรงแรม แม่ซิมอนก็เลยถ่ายบรรยากาศเลาะๆการเดินทางมาให้ชม มาแล้วเด้อพี่น้องถึงโรงแรมแล้วพามาชมวิวบรรยากาศข้างนอกประเทศเยอรมัน โรงแรมแม่ซิมอนมาพักคืนหนึ่ง กับบรรยากาศตะวันตกดินสักน้อยหนึ่ง เงียบเงียบสงบพุทธโบสถ์พี่น้อง มีบรรยากาศรอบๆโรงแรม คืนละร้อยยูโรแม่ซิมอนก็เช่าสองห้องสำหรับเด็กน้อยสามเตียงนอนกับอีกห้องหนึ่งเตียงนอนเดียวหุ่นกระโดดดองดองดองวิวบรรยากาศข้างนอกพี่น้องโบสถ์โบสถ์สวยงามคักกระจกข้างนอกถึกใจคักนี่ห้องนอนซิมอนสิพาไปเบิ่งห้องนอนแฟนหน้ากับพี่สาว นี่ห้องนอนแฟนหน้ากับพี่สาว ห้องนี้ก็มีสามเตียงนอน แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นจั่งซี้พี่น้อง มีหน้าต่างเห็นโบสถ์ข้างนอกวิวพร้อม อันนี้คือละร้อยยูโร แม่ซิมอนพาเบิ่งอีกห้องนึง นี่อีกห้องนึง อันนี้เตียงนอนเดียว มีห้องน้ำในโต แม่ซิมอนเช่าสองห้อง มาพักคืนเดียวพี่น้องจ้า พามาเบิ่งบรรยากาศในโรงแรม แม่ซิมอนพักอยู่เยอรมัน ก็จะพาไปเบิ่งวิวข้างนอก สวยๆงามๆ แฟนหน้าหนาวพี่น้องเอ้ย อากาศยามแลง ค่ำมาก็หนาวจ้อยจ้อย หมดสภาพขอเวลานอนพักผ่อนก่อนเด้อจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย